こんにちは皆さん今日は元気ですかไม่ใช่ละเอาละฮะกลับมาสวัสดีกลับมาอีกครั้งนะกับบันทึกความทรงจำของผมซึ่ง สุขี้เกียจเล่นและไม่มีใคร ตัวฉัน ขี้เกียจเหลือเกินใช่แล้วเพราะขี้เกียจอะไรเลยไม่ทำไม่ใช่นี่ นี่มันต้องทำอย่างนี้ชาเราได้รู้ว่ามันแล้วเราก็สร้างพลาสติกต่อไป เฮ้ย ต้องกดอีกนานไหมเนี่ยอาจารย์ มันมีวิธีที่มันกดง่ายไหมไม่มีหรอกนี่มันคือเกม มันคือเกม Survivalcraft ใช่เราต้องคราฟด้วยการเอาชีวิตรอดไม่น่าใช่แล้วเราพูดอะไรไปเนี่ย อันนี้เก็บไปก่อนเผื่อ เขาชอบเป็นก็โอ้โห ไม้มันเยอะมากเลยนะมันจะเยอะไปไหน เซียน โอเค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  จึ๊บ นี่เราต้องมานั่ง คาบอะไรดีอ่ะ เราต้องมานั่งไล่เอาออกอย่างเงี้ย เต็มฮะ แบ่งอันนี้มั่งอันนี้อันนี้เยอะอันนี้เยอะอันนี้เยอะชุบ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  อันน่าอันนี้เอาหมดเฉยเลย4 4 4 7 7 7 7 5 5 5ออกมาออกมา ไม่พอเลยสัตว์นี่เราต้องมาเอาออกอย่างเงี้ย เฮ้ยพอนี่นะ เฮ้ยเราสร้างมาทำไมเยอะแยะ โอเคเอานี่ออกมา แล้วเราจะสร้างเป็นแผ่นแสบกันนะฮะเพื่อ อะไรไม่รู้กัน คือเราต้องสร้างฟาร์มให้เสร็จเข้าใจไหม ใช่ มันจะเสร็จไหม ถ้าเรามัวแต่ทำอะไรไม่รู้เนี่ยส่วนอานก็อยู่ในตัวตั้งนานแล้ว ม้าก็จับไม่ได้สักเธอ โอเคเราจะมาสร้างนี่ให้เสร็จกันเถอะ อันนี้เราไม่ทุบออกและความมหัศจรรย์มาอยู่กับฉันเลยโอเค ทุบทุบทุบ ไม่มีอะไรทำจริงๆนะ ใช่ชีวิตนี้ไม่มีอะไรทำเลย ไม่ได้หมายถึงในเกมนะชีวิตจริงอ่ะไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ย อาหารจะหมดแล้วหมายถึงในเกมนะ ไม่ได้หมายถึงชีวิตจริงแต่ถึงชีวิตจริงไม่มีอาหารกินจริงๆก็เถอะ ชีวิตมันน่าเศร้า โอ้ดูนั่นสินั่นคือแปลงผักที่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น โอเคจ้ะเรามาต่อตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาแค่นี้แล้วกันนะ แล้วก็ต่อตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ฮะฮะฮะ กดด้วยความรวดเร็ว โอเคต่อไปใช่เราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ โอ้โหน้ำลายยิ้มว่านี่นาเราจะไปอยู่กับมัน แต่เราไม่มีอาหารจะกินแล้ว อันนี้ แปลงฟักทองใช่ไหมแล้วก็เอาออกมามันดีกว่า โอเคโอเคโอเคมัน นี่อะไรวะทำไมมันออกมาตัวเนี้ย ไม่น่าพอ ไม่ได้หมายถึงไม้นะไม่ถึงอาหารแล้วไม่น่าพอ ไม่น่าพอถึงอยู่ถึงวันนี้ พรุ่งนี้เราจะต้องอดตายแน่ๆเลย ดูจากสภาพแล้วไม้ก็ไม่น่าพอเหมือนกัน เอาเป็น2บล็อกไหม2บล็อกเถอะพอขี้เกียจ ไปคาบไม้ต่อไม่น่าพอไงไม่รู้ ใช่ เราจะใส่ไม้ตรง มุมไว้นะครับคุณใครไม่รู้ ผมเองก็ได้ไส้ ไม่อยู่กับผมเลยโอเค คนเข้าไปแล้วเราก็จะได้พูดตามปกติซึ่งปกติเราก็ไม่ได้พูดอะไรอยู่แล้วนะ เราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆใช่แล้วเล่นเกมไปเรื่อยๆ เสียงมันดังไหม โอ้โหดังแสบแก้วหูเลย โอเค โอเค โอเคใส่ไม้กันนะตรงนะนับก่อนเผื่อ1 2 3 4 5 6 8 9 10โอเคใส่ได้กัน <laughs> แต่ประเด็นคือมัน กระโดดวางไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรา แต่ไม้สลับตรงนี้ไม่น่าพอ โอเคเรา นี่เรามันต้องลำบากกับอะไรแบบนี้ด้วย ไม่น่าเสร็จอ่ะใช่10 นาทีไม่น่าเสร็จ ต้องทำด้วยความรวดเร็วใช่เราจะทำด้วยความรวดเร็ว ก่อนที่มันจะมืดก่อนที่วันนี้จะหมดไปครั้ง ก่อนที่วันนี้จะหมดไปคราโอเคเราต้องวางบล็อกอย่างมีชาญฉลาดใช่เราต้องวางตรงกลางเพื่อจะได้ต่อ2อันพร้อมกัน แล้วก็คอมสั้นโอ้ไม่ไม่อาหารหมดแล้ว โอ้ เจริญเถอะ ไม่มีนกเลยเหรอ นกนางนวล หรือนกอะไรก็ได้ เราว่าไม่น่าได้ทำ เรียบร้อยฮะ ชัดเจนเราน่าจะต้องไปหาปลาก่อนแล้วก็หานก เพื่อประทังชีวิต ไม่งั้นเราตายแน่ละ จะสร้างไม่ได้สร้าง ดันมาหิวอีก เยี่ยมจริงๆไง <laughs> วางก็วางผิดอีกโอ้อะไรของเราเนี่ย ทุบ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  แล้วเหลืออีกหนึ่งอันเอาไปทำอะไรเดี๋ยว วางในน้ำเล่นไหม ทำนะ เอาไปทำอะไรเดี๋ยวไอ้หนึ่งอันเนี่ย เราต้องหาอะไรทำ โอเควางในน้ำไม่ได้เจริญเถอะ โอ้อะไรเขาหูบแล้ว โอเคเฮ้ยนก เจ้านกน้อยจงเป็นอาหารให้กับข้าเถอะ โอเคเป็นไงล่ะแม่นแม่นเป็นไงสุดยอดแม่น แม่นจริงๆเลยเราเนี่ย สวัสดีนกน้อย ขอเนื้อหน่อย โอเคเราได้เนื้อนกมาแล้ว เราต้องไปย่างก่อน อันนี้เก็บอ่ะ โอเคย่างนก ย่างนกกันเถอะ โอ้โหเอ้า ในนี้มันก็มีอยู่แล้วนี่นา ขอโทษครับผมไม่เห็น โอเคแต่อันนี้นี่ อันนี้ออกมา ไม่ได้กดตัวนี้โอเคกดใส่เข้าไป ฝ้ายฝ้ายฝ้าย เอาฝ้ายจากไหนอะ ฝ้ายเก็บไว้ไหนอะ ไม่มี แล้วเราจะกด ตัวละครเพื่อ โอเคอยู่นี่เองฝ้ายแล้วเอาข้าว โอเคเอามาเอามา เอามาเอามาอันนี้ออกมาอันนี้เอา ไว้ไหนเดี๋ยว ไว้นี่แล้วกัน อันนี้ไว้นี่โอเค โอเคดินนี่คือเราจะไปทำหลังคากันนะฮะ ใช่แล้วระหว่างนั้นเราก็ต้อง ใช้ อะไรอะจอบมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละมันคืออะไรไม่รู้ ที่เราได้มาจากสุสาน เวทมนต์ไม่ใช่สุสานเฉยๆไม่มีเวทมนต์เลยไอเกมนี้ไม่มีเวทมนต์ โอเคทุบไปทุบไปเรื่อยๆเราอย่าไปโดนมันนะแค่เหยียบมันก็ กลับคืนสู่สภาพเดิม มันจะไม่เป็นทรายให้ โอเค มันพังยากฮะเฮ้ยอันนี้ดี พังยากมากเลย เคยใช้แบบที่เป็นไม้อะ แป๊บเดียวพังอะพังแบบ นี่มันพังเหรอมันพังง่ายไปไหม เราจะปลูกไว้ไหนเดียว โอเคฝ้ายเราปลูกไว้นี่ก็ได้ เราต้อง มีสติและมีสตังค์นะ เพราะไม่งั้นเราพอกดคลิกรัวๆแล้วมันเนี่ยเป็นเงี้ยสูญเปล่าหายไปอันหนึ่งเลย แล้วเราทำเพื่อ เห็นไหม เหยียบปุ๊บพังปั๊บเลย คืออะไรกันเนี่ย โอเค โอเค โห ต้องใจเย็นสุดๆในการทำฟาร์ม เดี๋ยวไอ้ฝ้ายไม่พอ ฝ้ายนี้เราจะทำอะไรน่าสิ เราสามารถเอาฝ้ายนะฮะ น่าสิไปทำอะไรได้มั้งปะ เอาไปทำเสื้อแล้วก็ไปเป็น ฝ้ายเอาไปยัดปืนทำดินปืน แล้วยิงปืนได้ใช่แล้ว เราจะมีปืนเราจะฆ่าหมีได้ หมีนางโง่แล้วก็แรดแรดที่ทำให้เราตายก็หมาป่า หมาป่าที่ทำให้เราตายแล้วก็มนุษย์หมาป่าแต่ละตัวโอ้โหมืดแล้วเยี่ยมเลย เยี่ยมจริงเลย นี่มันจะไม่เสร็จจริงๆอะ หลังคาก็ยังไม่ได้ทำ โอ้ very good แต่อย่างหนึ่งที่ไม่มีก็ ใช่ฮะฟักทอง ฟักทองมา ไม่นะ ไม่ โอ้ตามจริงมันควรพอนะวางผิดไปอันหนึ่ง <laughs> อะไรกันเนี่ย <laughs> เสียใจ เราหิวแล้ว เออ เอานี่ไปเก็บก่อนแล้ว เอานี่เก็บก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสร้างหลังคากันต่อ <laughs> เสียใจ ไม่ได้เกี่ยว โอเค เราขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินดีกว่า ขึ้นสิเพื่อน โอเค ไหนพระอาทิตย์ ต้นไม้บังหมดละ ไอ้แถบนี้ก็มืดเหลือเกิน โอ้โห สุดยอดไปเลย มองไม่เห็น อ๋อ ใช่แล้วฮะ มองอะไรไม่เห็น ต้องแสงอะไรวะนะ อ๋อ ถ้ำ เหมือนไอ้รูที่เราขุดไว้ เฮ้อ ป่านนี้มันเหมือนจะไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้ เราสร้างบ้านใหม่นะเนี่ย โอ้โห ดาบ้านเก่า มิสเตอร์บีน มิสเตอร์บีน เล่นเกมอยู่ดีทำไมนึกถึงมิสเตอร์บีนขึ้นมาเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอเค นอนดีกว่า น่าจะนอนได้แล้ว โอเค นอนได้แล้ว ไปแล้ว นอน เราจะต้องมาสร้างตะขาบ